จับมือถือเลย จนอีกทีคือตอนนอน แต่ก็คือแอบส่อง ได้เห็น message เล็กๆ น้อยๆ ของทุกคนแฮชแท็กนู่นนี่นั่นเห็นหมดทุกอย่างนะครับ ขอบคุณจริงๆ ที่เป็นกำลังใจให้นะครับ support กันขนาดนี้เยี่ยมมาก บินมาจากนู่นบ้างนี่บ้างโอ้โหลงทุนมากจริงๆนะครับ หรือว่าครั้งหน้าเราทำ World Tour <laughs> จริงๆแล้วตอนที่เข้ามาทุกคนได้เขียนอะไรไว้ไหม อันนั้นจะเรียกว่าเป็น time capsule นะครับ คือเป็นการบอกความในใจหรือว่าเขียนอะไรก็ได้ให้ผมนะครับ แล้วผมจะเก็บมันไว้ในกล่องใบหนึ่ง ซึ่งมันจะอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวทุกคนช่วยเอาไปหย่อนไว้ตรงนั้นได้ไหมครับ แล้วเราที่สำคัญนะครับ เราจะมาอ่านพร้อมกันปีหน้า ผมจะเช็คอยู่ว่าทุกคนยังรู้สึกรักเราอยู่หรือเปล่านะ ก็ถ้าไม่มีทุกคนก็คือไม่มีเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ วันนี้คอนเสิร์ตเกิดขึ้นได้เพราะทุกคนเลยครับความรักจากทุกคนเลยครับ ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใดอาจจะต้องเจ็บปวดหรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจที่เติมใจให้กันต่อไป
Let's go! Hey, hey! สวัสดีครับ Hello.